บ่าวสาวเตรียมตัวครับเตรียมตัวเตรียมซองนะครับผมไม่มีรายชื่อนะครับ เตรียมตัวเตรียมซองมานั่งข้างหน้าเลยนะครับ พอข้างบนลงมาข้างล่างก็ขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวจะมีพิธีหลั่งน้ำสังอีกส่งตัวเข้าหออีกเดี๋ยวโต๊ะจีนอาหารออกไม่ทัน ท่านครับ
กินไปนะขอเยอะก่อน
ผมจะเชิญผู้ใหญ่ ฝ่ายเจ้าสาวสามท่านนะครับอ้าวช่างภาพช่างภาพครับช่างภาพครับอยู่ไหนครับ ภาพประวัติศาสตร์เชิญครับ อันนี้ที่เป็นงานบ้านเสร็จเลยนะวางอย่างนี้นะโดนแพ้ไปเลยนะต้องเสียค่าไถ่ ถ้าเป็นงานบ้านเสร็จเลย แต่อันนี้ไม่เป็นไรอ่ะยืนรอที่ครับยืนรอครับ เอากล้องกล้องตรงกลางนู้นที่ครับมาตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ก็เห็นด้านหลังเบาสาว ต้องมาวางข้างนี้จะได้เห็นหน้า พี่กล่าวเชิญแล้ว ถ้าญาติไม่ต้องกล่าว พอนั่งน้องนั่ง ถามว่าเจ้าบ่าวรับ ผู้ใหญ่จากใคร น้องเจ้าสาวตอบ ครับ แล้วก็รับของขวัญรับของทานแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ของขวัญทานทานว่าผู้ใหญ่ ก่อนวัน แล้วก็ เอาละครับผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวสามท่าน ฝ่ายเจ้าบ่าวสามท่าน นะครับเปิดพิธีแล้วนะครับ ทีมงานพร้อมนะครับณบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับขอเริ่มพิธีรับไหว้บ่าวสาวรับเป็นลูกเขยรับเป็นลูกสะใภ้รับเป็นหลานเขยรับเป็นหลานสะใภ้รับเป็นน้องเขยรับเป็นน้องสะใภ้ลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ อ่านั่งตรงหมอนครับหันหน้ามาหาเก้าอี้ อ่าจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย เอาสบายปิดเท้า ลำดับแรกขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าสาวก่อนครับเพื่อเป็นการให้เกียรติฝ่ายเจ้าสาวเรียนเชิญครับท่านผอ.ครับ ท่านผอ.สุบินคุณป้าประคองคุณป้าประดับดินเชิญครับ ขึ้นทางนี้ครับไม่ต้องถอดรองเท้าครับ นั่งให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าสาวนะครับเก็บซองไว้ก่อนเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ผู้บ่าวสาวครับกราบเท้ากราบที่หมอนฟักทองค้างไว้ อ่าครับเพื่อนครับส่งพานไหว้ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวต่อแขนต่อศอกส่งให้ผู้ใหญ่ท่านครับจับครับรับการไหว้ครับรับเจ้าบ่าวเป็นลูกเขยแล้วครับเป็นหลานเขยแล้วครับ แชะอ่าเรียบร้อยส่งกลับเพื่อนอ่ะต่อด้วยส่งของขวัญน้ำพาน กี่คนครับกี่คนคนละถุงเลยป่ะครับ อ่าซองใส่พาน อ่ะเจ้าบ่าวครับเอาพานมารับซอง อ่าส่งของขวัญผู้ใหญ่ครับรับครับผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวรับครับหยิบไปเลยครับ อ่าเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับเชิญพักผ่อนครับ เดี๋ยวต่อด้วยคุณคุณแม่แล้วก็คุณลุงคุณป้าครับ อ่าต่อด้วยผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเรียนเชิญคุณแม่ครับ เอ้ยเพราะฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าบ่าวคุณแม่จันสมคุณลุงสะอาดคุณป้าสมพร อ่า คุณแม่แม่พระมาแล้วอ่ะกราบเท้ากราบที่หมอนฟักทองค้างไว้ อ่ะเพื่อนส่งพานไหว้พานดอกไม้ธูปเทียนอ่ะไปครับจับครับคุณแม่จับครับยิ้มครับอ่า เรียบร้อยนะครับอ่ะส่งของขวัญ หยิบไปเลยครับหยิบไปเลยเดี๋ยวพานว่างแล้วเอาซองใส่พานแลกกัน เอาพานมารับครับรับซอง อ่าส่งกลับให้เพื่อนเพื่อนดูแล เรียบร้อยครับเชิญพักผ่อนครับเชิญญาติผู้ใหญ่ท่านต่อไปครับ